วันนี้เราจะมารีวิวรถนะคะรถ เอส ยู วี ขนาดกลางนะคะ รายตัวรายละเอียดตอนนี้ค่ะ เลขไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ เลขไมล์น้อยเจ้าของคนเดียวแล้วก็ประวัติดี กล้องตัวนี้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้จากพวงมาลัยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวรถนะคะ รถ เอส ยู วี ขนาดกลางนะคะ จะเป็นตัว Mazda สายลุยสายตัวล้ำสมัย ก็คือตัวนี้แนะนำอีกคันนึงก็จะเป็นตัว Mazda CX สาม ตัวนี้นะคะ รถจะเป็นตัวรุ่นท็อปสุดของเขาเลย จะเป็นรุ่นสไตล์ แล้วก็ตัวรถผลิต ยี่สิบ จดทะเบียนปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัว Minor Change แล้ว ตัวนี้นะคะรายละเอียดรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ รถจะเป็นสีสีขาวนะคะ ในเล่มจะลงเป็นสีขาว สีขาวเซรามิกนะคะ จะเป็นสีพิเศษนะคะ ตัวนี้ แล้วก็รายละเอียดตัวรถเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวรถ ตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถที่เจ้าของเอามาขายเราเองเลยมาเทิร์นกับที่ร้าน ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ข้างหน้าหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็กล้องหน้านะคะ สายสายชอบสไตล์ Mazda ตัวนี้ก็เป็นรถที่แนะนำอีกคันหนึ่งนะคะ รายตัวรายละเอียดตอนนี้ค่ะ เลขไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ เลขไมล์น้อยเจ้าของคนเดียวแล้วก็ประวัติดี เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถค่อนข้างจะล้ำสมัยเลย เพราะสไตล์ของ Mazda เนี่ยเขาล้ำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เหมาะกับการใช้ในเมืองหรือต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ กุญแจเรามีให้สองพวงนะคะ เห็นไหม แล้วก็กล้องกล้องตัวนี้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้จากพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เบรกนะคะ เบรกข้างหลังเนี่ยจะเป็นเบรกเบรกอัจฉริยะหรือเบรกเบรกจะเตือนโดยออโต้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหลังคาสลูปแล้วนะคะ หลังคาสลูปสามารถเปิดปิดได้เลย ของ Mazda นี่เขาออกสไตล์แบบล้ำๆอยู่แล้วนะคะ สายลุยสายแบบล้ำสมัยตัวนี้ก็น่าใช้ไฟใช้ได้ปกตินะคะ เลขไมล์ไม่เยอะ เลขไมล์แค่สี่หมื่นกว่าโลเองนะคะ สี่หมื่นสองเอง แล้วก็ตัวรถนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง เบาะหนังสีดำ แล้วก็พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ เอ บี เอส ระบบ เอ บี เอส ตัวนี้มันจะเป็นระบบตัว S เอส บี เอส นะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ เบาะตัวนี้นะคะ จะเป็นเบาะตัวตัวเบาะรอบเลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา นะคะ สามารถปรับได้เลย ได้ยาวได้ไกลด้วยอันนี้ นะคะ เบรกมือก็ใช้เบรกมือไฟฟ้า อันนี้ต้องบอกก่อนรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาแล้วรถประวัติไม่เคยเก็บสีด้วยคันนี้นะคะ ข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังอ่ะ ข้างหลังตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลย หลังนั่งค่อนข้างจะสบายเลย ตัวรถไม่มีช้ำเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีค่อนข้างจะหายากอีกคันหนึ่ง เพราะว่าตัวตัวสไตล์เนี่ย ถ้าเกิดจะเทียบเท่าเท่ากับเนี่ย จะเป็นตัว เอช พี แต่ว่าตัวนี้สไตล์ตรงที่ว่า เพราะว่ามันเป็นตัวเชนแล้ว เราจะเรียกสไตล์มีน้อย รถมีค่อนข้างจะน้อยด้วยนะคะ ไม่มีเยอะ แล้วก็ตัวรถนะคะ สามารถใส่ของข้างหลังได้เยอะด้วยนะคะ ยางอะไหล่ไม่ได้ใช้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาก็แถมมาให้นะคะ ตัวใส่ของเดี๋ยวเรามาดูเบาะพับได้ไหม เบาะหลังนะคะ เบาะหลังของ Mazda นี่ก็คือสามารถพับได้สุดเหมือนกันนะคะ พับได้สุดเลย ใส่ของได้เยอะ จะเป็นเหมือนห้าประตูนะคะ ตัวนี้ แล้วก็รายละเอียดนะคะ ตัวรถเนี่ยเดิมทุกชิ้นจริงๆ ลองดูก่อนนะคะ ฝาท้าย ฝาท้ายนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย ไม่มีการเก็บสีแน่นอน รับประกันเลยนะคะ น็อตเดิม เซ็นเซอร์หลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังตัวนี้ก็จะมีให้นะคะ ทั้งกันชนหลังนะคะ กันชนหลัง แล้วก็ตัว ตัวเซ็นเซอร์จากติดตัวมาจากตัวรถก็มีให้นะคะ สไตล์ล้ำๆตัวนี้ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่แนะนำให้ใช้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเสาอากาศจะเป็นหูฉลามนะคะ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แล้วก็ดอกยางนะคะ เป็นล้ออลลอยนะคะ ของ Mazda เลย ดอกยางเต็มๆเลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูปียางให้นะคะ ปียางตัวนี้ปียางปีสิบเก้านะคะ แต่รถดอกเต็มเลยนะคะคันนี้ติดมาจากเจ้าของเลย แล้วก็รายละเอียดตัวรถ รถเดิม รถไม่มีเก็บสี รับประกันได้เลยว่าคันนี้ราคาเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับห้องเครื่องอีกนิดนึงนะคะ ดูห้องเครื่องนะคะ ตัว Mazda นะคะ Skyactiv นะคะตัวนี้ ห้องเครื่องนะคะ ตัวรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงมอกยังมีครบนะคะ น็อตนะคะ น็อตฝากระโปรงก็ยังไม่ได้แกะนะคะ ตัวนี้ แก้มเกิมเดิมหมดเลย น้ำมันนะคะ น้ำมันไม่มีซึมแน่นอน อันนี้ขนาดยังไม่ได้เก็บนะคะ รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็เป็นรถที่แนะนำให้ใช้อีกคันหนึ่งนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจหา Mazda ตัวท็อปนะคะ หลังคาสลูปนะคะ รุ่น ซี เอ็กซ์ สาม ไปใช้นะคะ แนะนำคันนี้เพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะว่าราคาเราเนี่ยห่างจากป้ายแดงค่อนข้างจะเยอะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตอนนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน สนใจติดต่อเบอร์นี้ข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ